踏み込むぜアクセル、駆け引きはないさそうないよ。夜を抜け。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโจตาคุ กับโปรเจกต์ shinobi เดอะมูฟวี่ว้าว ว้าว นินจิน เป็นไงครับทุกคน วันนี้ก็มาเริ่มสู่เรียกได้ว่าเป็น The Movie ที่ 2 กันเลยดีกว่า ผมว่า เรียกได้ว่าภาคนี้เนี่ยก็สนุกไม่แพ้กันเลย แต่ว่าเป็นภาคที่ผมเนี่ยต้องไปดูใหม่เพราะว่าไม่ได้ดูนานแล้ว เอาเป็นว่าลองมาฟังเรื่องราวกันเลยดีกว่า อย่าเสียเวลากันเลย ไปชมกันเลยครับไป
นารูโตะเดอะมูฟวี่ตอนศึกครั้งใหญ่ผจญนครปีศาจใต้พิภพ
เนี่ยเขาได้มาทำภารกิจครับ ซึ่งภารกิจเนี่ยก็คือมาไล่จับไอ้ตัวเนี้ยครับ แบบเนี้ยซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพวกนารูโตะเนี่ยก็เจอศึกกับพวกได้ทำการที่ครับซัดครับโอ้โหซัดกันนัวเนียเอื้อใช้คาถาแย่งเงาพันล่าแล้วก็ต่อยแต่ว่าจู่ๆก็ปรากฏ ชายผู้ลึกลับที่ใส่เสื้อเกราะครับ ซึ่งใครกันเนี่ยเขาเป็นใครกัน ซึ่งชายคนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า เป็นตัวดำเนินเรื่องแล้วก็เป็นตัวที่ทำให้เรียกได้ว่าเป็นจุดพีคของเรื่อง เพราะว่าดูครับ มาถึงนี้ก็กวนโอ้ยกับนารูโตะดูแล้วแต่ก็ซัดกัน นัวเนียอีกแล้ว แล้วก็เอื้อ ซัดกันไปซัดกันมาดูครับนารูโตะเนี่ยก็เสียท่าอีกแล้วเอื้อคืนร่างแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรียกได้ว่านารูโตะเนี่ยก็ไม่มีทางยอมแพ้แล้วครับเพราะเขาเนี่ยไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้ว เป็นนินจาที่ไม่เคยยอมแพ้ เขาก็ได้ทำการต่อสู้กับชายคนนี้อีกครั้งหนึ่งครับ แต่ชายคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนธรรมดาไงเขาก็มีวิชาแล้วก็มีพลังที่เรียกได้ว่าโหดร้ายเหมือนกัน แต่ว่านารูโตะเนี่ยก็ไม่ยอมต้องใช้ท่านี้แล้วท่าไม้ตายขั้นสุดยอดของเขาก็คือกระสุนวงจักรเอ้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ซัดเอาไปกินซะฟูดแล้วก็ไอ้นี่ก็ใช้คาถาเลยไม่รู้เพราะผมไม่รู้จักชื่อ แล้วก็ซัดกันนัวเนียแล้วก็ เอ้ยแล้วก็ตูม เรียกได้ว่าโอ้โห รุนแรงกันเลยกันแล้วก็ร่วงหล่นลงมากันเลยทีเดียวแล้วจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เจอกับเหมือนเป็นเรือเหาะปริศนาครับ ซึ่งไอเรือเหาะลำนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันมีความลับมากมายเลย แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป ช่วงคาถาสุดโหด 1. คาถากระสุนวงจักร 2. คาถาลงศพทราย 3. คาถาคลื่นสูบทรายวน 4. คาถาเงาเลียนแบบ 5. อันนี้มันไม่ได้บอกชื่อนะ แต่ว่าผมขอตั้งชื่อว่าคาถากระสุนวงจักร9หางแล้วกัน และ 6 อันนี้ก็ไม่ได้บอกชื่อ ผมขอตั้งชื่อเองว่าคาถากระสุนวงจักรเดนจินแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ตัดกลับมาที่นี่แหละครับ เรียกได้ว่า ฉากใกล้จบแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเนี่ย <coughs> เจ็บคอ ผมบอกเลยว่าผมมาทำคลิปให้ทุกคนเนี่ยผมเจ็บคออยู่เนี่ย แต่ว่าผมก็ต้องทำไง ซึ่งเขาก็ได้มีการเล่าอดีตของอะไรสักอย่างครับ ซึ่งมันเรียกได้ว่าผู้เฒ่าคนเนี้ยเขามีความลับที่เกี่ยวกับหินอะไรสักอย่าง ซึ่งเดนจินเนี่ยก็ได้ลักพาตัวมา ซึ่งนารูโตะเลยก็ต้อง มาช่วยครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยท่านไคโอเนี่ยก็ได้มาปรากฏตัวต่อหน้าพวกนารูโตะครับ ซึ่ง เรียกได้ว่า นารูโตะเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าเริ่มจะรู้แล้วว่าไอ้ท่านไคโอคนเนี้ยมันเป็นคนไม่ดีนะไงสุดท้ายก็ต้องมาสู้กันอย่างนัวเนียซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเลือดพล่าน เร้าใจสนุกสนานเอ้ยไม่ได้จะสนุกสนานได้ไงโหดร้ายทารุณดีกว่าซึ่งก็เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดจริงๆครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือจากนินจาซึนะครับนี่ครับนี่ครับเป็นหนึ่งในตัวละครนินจาซึนะผมจำชื่อไอตัวละครตัวนี้ไม่ได้ว่าที่ใช้คาถาเนี่ยขนาดคาถามันผมยังจำไม่ค่อยได้เลยหลังจากนั้นเนี่ยเดนจินเนี่ยก็ได้ทำการเริ่มรู้สึกว่าเริ่มฟื้นความจำนะครับ ว่าเอ้ยนี่เรา นี่มันความทรงจำนี้มันอะไรซึ่งเขาก็ได้นึกออกแล้วครับว่าคนคนนี้เนี่ยมันเป็นคนที่ทำลายหมู่บ้านของเขาซึ่งไอ้ห่าไอ้ท่านไคโอแกมันเป็นตัวร้ายนี่เองไอ้ชั่วหลังจากนั้นเนี่ยเดนจินเนี่ยก็ถึงขั้นแบบว่าเหวอครับคือคนที่อุตส่าห์นับถือมาตลอดทำไมเป็นคนตัวร้ายแล้วมันก็ได้แสดงธาตุแท้ออกมาโอ้โหนี่คือธาตุแท้ของแกเหรอเนี่ยอันนี้คือร่างที่แท้จริงของแกเหรอเนี่ยยี่ไอ้ชั่ว อีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาแบบว่าจะต้องมาซัดโนเนียกับนารูโตะครับเอื้อแล้วนารูโตะก็โดนไปดอกนึงเอื้อแล้วก็กระเด็นปังโอ้ยนารูโตะโดนซัดอีกแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ย นารูโตะเนี่ยก็ได้ทำการคุยกับเดนจินครับจะยอมจบให้มันปล่อยแบบนี้อะไรประมาณนี้แหละแบบว่าแต่จะยอมแพ้แค่นี้เหรอแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนารูโตะก็บอกว่า อยากให้เดนจินเนี่ยมาช่วยร่วมสู้กับเขาด้วยเพราะว่าเขาคนเดียวเนี่ยจะต้องจัดการกับไอ้เจ้านี้ไม่ไหวแน่ซึ่งเอ้ยเดนจินจะยอมแพ้อะไรกันแล้วเนี่ยเขาก็ซัดกระสุนกงจักรไปหนึ่งดอกเพื่อที่จะคุยกับเดนจินต่อว่าเดนจิน เดนจินฉันต้องการความช่วยเหลือจากนายเอ้ยอยากจะนอนอยู่งั้นได้ยังไง เราเนี่ยแหละจะต้องทำการจัดการกับเจ้าหมอนี่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ทำการร่วมมือกันครับเพื่อ ต่อกรกับ ไอ้ตัวร้ายอย่างท่านไคโอเมื่อกี้ ซึ่งนารูโตะเนี่ยก็ได้ทำการใช้พลังของเดนจินครับซัดเข้าไปที่กลางอกข้างซ้ายของไอ้เจ้าท่านไคโอสุดชั่วร้ายแล้วก็เอื้อท่านไคโอก็รู้สึกว่าเอ้ยอะไรกันทำไมแกถึงโจมตีข้าได้แล้วก็ซัดเป็นเต็มๆครับกระเด็นครับเป็นไปตามระเบียบแล้วก็หมอบกระแตตุ๋ยไปแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ย หินอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับที่เขาที่จะต้องมาใช้งานเนี่ยมันก็ทำการที่เรียกได้ว่าจะทำลายล้างโลกทำให้เดนจินเนี่ยจะต้องทำการเสียสละตัวเองครับซึ่งเดนจินเนี่ยก็ได้ทำการทำให้นารูโตะเนี่ยหมดสติแล้วก็ฝากไว้กับลุงครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะเสียสละตัวเองไงไม่รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดไม่ทำให้นารูโตะ หมดสติเนี่ยเขาจะทำไม่ได้หลังจากนั้นเนี่ยเดนจินก็จะเสียสละตัวเองแล้วแต่ว่าเอ้ยจู่ๆก็มีมือปริศนาเอ้ยนารูโตะเนี่ยเขาไม่ยอมจะสูญเสียใครไปอีกแล้วครับเพราะว่า เรื่องราวผมบอกแล้วใช่ไหมตอนต้นว่าเรื่องราวของภาคนี้เนี่ยมัน ซาสึเกะได้ออกจากหมู่บ้านไปแล้วไงเขาก็เลยเนี่ยครับมีความที่แบบว่าไม่อยากจะสูญเสียใครแล้วก็เอ้ยแล้วหลังจากนั้นเอ้ยเนี่ยมันอะไรเนี่ยทุกคนก็อึ้งกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โห ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็เรียกได้ว่าปึ๊บมีภาพแล้วก็เอ้ยนั่นมันทั้งสองคนรอดปลอดภัยกันทั้งคู่เลยเนี่ยโอ้โหแต่ผมบอกว่าเลยนะว่าดูฉากเนี้ยมันเหมือนเกย์ไงไม่รู้แม่งมีการจับมือกันไอเวรกรรมดิโอ้โหนารูโตะเอ้ยแต่ว่าถ้าดูเอาไม่คิดอะไรมากก็เป็นการมิตรภาพระหว่างทั้งคู่ไงแล้วก็จบแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนารูโตะเดอะมูฟวี่ภาคนี้โอ้โห บอกเลยว่าเรื่องราวของภาคนี้เนี่ยมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนผมบอกตรงๆเลยนะว่ามันเยอะเกินอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ไปให้ทุกคนดูด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเราไว้เจอกันใหม่นะเอ้ย
固めてディンドンだ。